สวัสดีครับ รายการอินฟูสำหรับน้องสำหรับพี่จากหน่วยสัสดีอำเภอชุมแพนะครับ หน่วยสัสดีอำเภอชุมแพได้จัดทำคลิปวิดีโอขึ้นมานะครับ เพื่อการประชาสัมพันธ์งานหน้าที่สัสดีอำเภอชุมแพและสร้างการรับรู้เกี่ยวกับงานสัสดีนะครับ คลิปนี้จะแนะนำนะครับเกี่ยวกับว่า สัสดีนั้นมีหน้าที่อะไรบ้างนะครับ หน้าที่ของสัสดีนั้นเป็นการหน้าที่เป็นการปฏิบัติตามข้อบังคับกระทรวงกลาโหม ว่าด้วยการกำหนดหน้าที่สัสดี พ.ศ. 2553 ซึ่งกำหนดว่าหน่วยสัสดีอำเภอนั้นจะต้องทำอย่างไรบ้าง มีหน้าที่อย่างไรบ้าง นอกเหนือจากกฎหมายที่เกี่ยวข้อง และก็นโยบายข้อสั่งการและแนวทางอื่นแล้ว ก็จะมีดังนี้นะครับ ข้อที่1นะครับข้อที่ 1 การดำเนินการควบคุมกำกับดูแล และประสานกิจการทั้งปวง นี่หมายความว่าดำเนินการควบคุมดูแลในเรื่องของกิจการของสัสดีต่างๆ ที่มีในระเบียบข้อบังคับนะครับ ข้อที่2นะครับดำเนินการควบคุมทหารกองเกินและทหารกองหนุน ทหารกองเกินก็คือ ชายที่มีสัญชาติไทยที่มีอายุ 18 ปีถึง 29 ปี ซึ่งได้มาแสดงตนเพื่อลงบัญชีทหารกองเกินและรับใบสด9ไปแล้ว เขาจะเป็นทหารกองเกิน นี่คือหน้าที่ของสัสดีอำเภอจะต้องควบคุมกำกับดูแลว่ายอดเท่าไหร่เป็นยังไงบ้าง นี่คือทหารกองเกิน และ2ก็เป็นทหารกองหนุนนะครับทหารกองหนุนสัสดีอำเภอก็ควบคุมดูแลเช่นเดียวกัน ทหารกองหนุนก็จะเป็นลักษณะของผู้ที่เป็นทหารกองประจำการแล้ว เสร็จแล้วปลดนะครับปลดรับราชการครบ 2 ปี หรือ 6 เดือน หรือปีครึ่งหรือ1ปี แล้วปลดออกจากกองประจำการเป็นทหารกองหนุนสัสดีอำเภอก็อยู่ในที่ควบคุมเช็คบัญชียอดไว้นะครับนี่คือทหารกองหนุน หน้าที่ข้อที่ 2 ก็คือเป็นการควบคุมนะครับกำกับดูแลทหารกองเกินและทหารกองหนุนนะครับสำหรับข้อที่ 3 มีหน้าที่ในการเรื่องของงานเตรียมพล งานเตรียมพลคืออะไร งานเตรียมพลก็คือการเตรียมทั่วไปนะครับ การเตรียมพลก็มีการเตรียมพลเช่น การเตรียมพลเพื่อการตรวจสอบเพื่อการฝึกพรั่งพร้อมระดมพล เป็นงานที่เกี่ยวกับนักศึกษาวิชาทหารที่สำเร็จแล้ว หรือทั่วไปนะครับเป็นการเตรียมไว้ ในงานเตรียมพลนี้คือหลักใจความคือเตรียมพลไว้นะครับ เตรียมพลไว้ที่เป็นทหารกองเกินบ้าง เป็นทหารกองหนุนบ้าง เพื่อให้ทราบยอดเป็นปัจจุบัน เพื่อที่จะมีโอกาสได้ใช้ทางทหารเรา เช่น ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบ การฝึก การพรั่งพร้อม หรือการระดมพล หรืองานใดๆนะครับที่ถูกต้องตามกฎหมายที่กฎหมายให้โอกาสอยู่ ก็ต้องเตรียมไว้นี่ข้อที่3นะครับ ข้อที่4ก็คือมีหน้าที่ในการบันทึกตรวจสอบรายงานชี้แจงข้อต่างๆที่เกี่ยวกับสัสดี อย่างเช่น กรณีใน อำเภอใดอำเภอหนึ่ง มีข้อพิจารณาเกี่ยวกับงานของสัสดี แล้วเกี่ยวกับทางทหารบ้างทหารกองประจำการบ้างทหารกองหนุนบ้างในลักษณะนี้ ก็จะมีผู้ที่รับผิดชอบก็จะเป็นสัสดีอำเภอ ในหน่วยสัสดีอำเภอนั้นเป็นผู้รับผิดชอบก็ถือเป็นหน้าที่หนึ่ง สำหรับข้อที่ 5 มีหน้าที่ในการรวบรวมข้อมูลสถิติต่างๆ ข้อมูลก็คือข้อมูลชายไทย ข้อมูลทหารกองเกินชั้นปีต่างๆ ข้อมูลของทหารกองหนุนที่ควบคุมไว้ว่ามีกี่คนมีกี่นายมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง เช่นสำเร็จการศึกษาแล้วไปเรียนต่อหรือว่าไปบวชเป็นพระอย่างเงี้ยหรือว่าเสียชีวิตแล้ว หรือว่าไปรับราชการอย่างอื่นอย่างเงี้ยก็เป็นหน้าที่ของสัสดีที่จะรวบรวมสถิติไว้ ว่าทหารกองเกินมีคนทหารกองหนุนมีกี่คนประมาณนี้นะครับ นี่คือหน้าที่ของข้อที่ 5 คือรวบรวมสถิติทหารกองเกินและทหารกองหนุนไว้ ข้อที่ 6 เป็นข้อที่สำคัญเช่นเดียวกันนะครับ มีหน้าที่ในการสอดส่อง ดูแลทหารกองประจำการ เป็นลักษณะที่ขาดหนีราชการนะครับสมมติว่าในพื้นที่อำเภอนั้นๆมีน้องทหารที่ไปรับราชการเป็นทหารกองประจำการ แล้วขาดหนีราชการออกมาในลักษณะนี้สัสดีอำเภอก็เป็นหน้าที่ในการสอดส่องดูแลนะครับเมื่อสอดส่องดูแลเสร็จก็ประสานการปฏิบัติกับท่านฝ่ายปกครอง ไม่ว่าจะเป็นท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่านปลัดอำเภอท่านนายอำเภอ เพื่อที่จะ นำส่งตัวทหารกองประจำการที่ขาดหนีราชการนี้ให้กับหน่วยต้นสังกัด หรือว่าจะประสานต้นสังกัดให้มารับตัวไป อันนี้ก็คืองานงานหนึ่งของข้อที่ 6 นะครับ สอดส่องดูแลความประพฤติของทหารกองประจำการที่ขาดหนีราชการให้กับหน่วยต้นสังกัดครับ ข้อที่ 7 ก็เป็นงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย งานอื่นๆนั้นหมายความว่างานที่เกี่ยวกับสัสดีอำเภอก็เป็นหลักอยู่แล้ว แต่ถ้ามีนโยบายมีข้อสั่งการ มีแนวทางต่างๆ ที่เกี่ยวข้องขึ้นมา ก็เป็นหน้าที่หนึ่งที่หน่วยสัสดีอำเภอจะต้องปฏิบัติ นี่คือคร่าวๆนะครับ เป็นข้อบังคับกระทรวงกลาโหมว่าด้วยการกำหนดหน้าที่สัสดี ซึ่งหลายๆท่านก็จะสงสัยว่า ข้าราชการสัสดีนั้นมีหน้าที่อะไรบ้างที่ต้องปฏิบัติ ก็นำเรียนว่า ข้อบังคับกระทรวงกลาโหมว่าด้วยการกำหนดหน้าที่สัสดีนั้น ก็จะกำหนดหน้าที่แต่ละส่วนๆไว้ในส่วนของหน่วยสัสดีอำเภอ ซึ่งมีสัสดีอำเภอเป็นผู้บังคับบัญชา มีหน้าที่ในขั้นต้น 7 ข้อที่ผมได้ประชาสัมพันธ์นี้นะครับ อันนี้คือหน้าที่หลัก แต่หน้าที่ทั่วไปแล้วก็คือเป็นงานราชการครับ มีหน้าที่ที่จะ ให้บริการกับพี่น้องประชาชนทั่วไปที่ชอบตามกฎหมายนะครับ เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ก็เป็นถือว่าเป็นผู้แทนของราชการนะครับ ที่เป็นเคยมีพูดว่าสัสดีคือทหารที่ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุดนะครับ ก็อาจจะเป็นจริงเพราะว่าแต่ละอำเภอนั้นก็จะมีฝ่ายปกครองอยู่แล้วมีส่วนราชการอื่น และก็จะมีหน่วยสัสดีอำเภอนี้อยู่ด้วย ดังนั้นที่พูดว่า สัสดีอำเภอหรือข้าราชการสัสดีนั้น คือหน่วยทหารหน่วยแรกที่มีความใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุดนะครับ และก็มีหน้าที่หลักอย่างที่ผมว่าก็คือหน้าที่หลักของเรานะครับ ก็คืองานบริการ งานบริการคืองานของเรานะครับ นี่ก็คือคลิปที่2นะครับ เป็นคลิปเกี่ยวกับว่าหน้าที่ของสัสดีอำเภอนั้นมีหน้าที่อะไรบ้าง ก็เป็นหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติตามข้อบังคับกระทรวงกลาโหม ว่าด้วยการกำหนดหน้าที่สัสดีก็พ.ศ. 2553 เป็นหลักนะครับ เกิดมาชาติอื่นเพื่อผืนดินไทยนะครับ ชาติเหนือสิ่งอื่นใด กองทัพบกเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ และประชาชน และเช่นเคยนะครับ เป็นทหารได้อะไรมากกว่าที่คุณคิด ขอได้รับความขอบคุณจากหน่วยสัสดีอำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น ขอบคุณครับ